เนทไม่ได้มา เพราะฉะนั้นไอตัวโกงพี่บอยก็ไม่ได้อยู่นะ เขาน่าจะบิดเรายาก ทีมเราในวันนี้ก็คือ หม่อมถนัดแดกครับผมอ้าวตบมือ
แล้วก็ช้า
ไอ้เซตนี่เท่าไหร่นะ
2,500
มีหมูหันไหม
มีครึ่งตัว
นี่
ไอ้เหี้ยกูมีกำไรไหมเนี่ย
ยกยังไงก็ฟ้องออกยังไงก็ฟ้องออกถ้าทำอย่างเงี้ย
เอ้าไอ้เหี้ย
จริงปะ
ร้านกล้องเลย
อะไรโอ้โห
แข่ง10คลิปผมขอแพ้
สวัสดีผมอยู่กับช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะผมคิดถึงผมหรือเปล่าจ๊ะวันนี้จะมาแข่งกินหมูหันที่ตามใจปรารถนานะผมแล้วก็มาแข่งกินกับโค้ชนายด้วยตัวนี้เลยของเราไอชุดที่เรากินเนี่ยชุด 2,500 ใช่ป่ะมันจะเป็นหมูหันครึ่งตัวไอตัวนี้ที่เขาย่างอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะแบ่งครึ่งๆกับโค้ชนายนะผมแล้วก็ ไปดูทีมเราดีกว่าไปฟังกติกากับโค้ชนายนะว่าเขาจะให้เรากินยังไงยังไม่รู้เลย เนทไม่ได้มาเพราะฉะนั้นไอตัวโกงพี่บอยก็ไม่ได้อยู่นะเขาน่าจะบิดเรายากเราน่าจะชนะไม่ยาก
ไม่รู้มีเซตอะไรบ้าง
เออกูงงหมดแล้ว
5,000 ก็มี
นี่มาแล้ว
หนึ่งในผู้เข้าแข่งขันของเราทีมเราในวันนี้ก็คือ
2,500ก็มี
หม่อมถนัดแดกครับผมอ้าวตบมือ
แล้วก็ช้า
แข่งอะไร
เขาบอกว่าทีมเรา2คน ทีมเขา3คนมั่นใจตัวผม เราไม่แพ้หรอก
เขาเป็นนักกิน
อันนี้
ไม่กูต้องแข่งด้วยเหรอ
ใช่ดิ
ไม่ดิไม่เกี่ยวไอ้เซตนี่เท่าไหร่นะ
ใช่ก็ 2,500
มีหมูหันไหม
มีครึ่งตัว
นี่
ใครขายวะ
นั่นแหละผมก็บอก
โห
ไ
ก็ 2,500
เอ้า
ม่สั่งอย่างเงี้ยมันเกินอยู่แล้วยังไงก็ต้องจ่ายมันจะมา
หรือว่าเราราคาผิดหรือเปล่า
ไม่มึงผิดแล้วมึง
ไม่
ราคาถูกเปล่าถูก
คุณน่ะไม่ค่อยได้เข้าร้าน
อ๋อ
ตอนนี้ทางทีม marketing ของตามใจปรารถนาเขาจัดเซตใหม่
ใครปรับ ใครตังค์
ไอ้เหี้ยกูมีกำไรไหมเนี่ย
ยกยังไงก็ฟ้องออกยังไงก็ฟ้องออกถ้าทำอย่างเงี้ย
เอ้าไอ้เหี้ย
จริงป่ะ
ร้านกล้องเลย
อะไร โอ้โห
บอกเลยขายไม่เอากำไร
แล้วหมู
แต่แพ้พวกผมอยู่แล้วแพ้มากว่าส่งว่าทีมไหนชนะ
เอา ให้เชียร์ให้ทางบ้านถามดิกดอะไรอะเชียร์ทีมไหนเอา
กดมา ทีมผมกด1ทีมพี่ยงที่โกงกด2
โอ้โห
ชนะก็ได้กินฟรีไง
แต่ให้ความภูมิใจ
เอาช้างกินฟรีแพ้จ่าย
แพ้จ่ายแข่ง10คลิปผมเขาแพ้ผม10
แพ้ขนาดนี้แล้วมึงยังไม่อายเหรอ
เดี๋ยว
เดียวกัน
อันนี้แนะนำอาหารหน่อยได้ไหม
อ่ะ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างอันเนี้ย
แกงจืดลูกเงาะ
แกงจืดลูกเงาะ
ปลากระพงนึ่งมะนาวโถมาเริ่มเลยแล้วก็
หมูกรอบเจ
หมูสามชั้นทอดน้ำปลาเจเหี้ยอะไรล่ะเอาเต้าหู้เอายำวุ้นเส้นโบราณข้าวผัดมันเนื้อ
ขออีกจานไม่ใช่เหรอสามกษัตริย์
สามเซียน
อ๋อ
แล้วก็มีจอ แล้วก็มีกะหล่ำน้ำปลาแล้วก็มีแคบปลาแล้วก็มีข้าวให้ด้วย
โอ้เยอะนะ
มีหมูหันอีกครึ่งตัว
หมูหันด้วย
หมูหันยังไม่มาเพราะว่าคุณมาช้า
ไม่ ไม่ผมให้มันรออุ่นๆไง
ไม่
อ๋อสั่งหมูหันหนึ่งตัวได้ฟรี9อย่าง
คือเดี๋ยวนะ ไม่
ครึ่งตัวครึ่งตัวด้วยนะ
เอาครึ่งอ่ะ
ครึ่งตัว 2,150 บาท
ตัวหนึ่งเอ
อ่า
บวกเงินอีกแค่ประมาณ300กว่าบาท <laughs> ได้หมดนี่เหรอ
อแม่งได้อีกบานเลย
เยอะ
โอ้โหโคตรคุ้มถึงถามว่ายังไงก็ฟอกพี่ขายอย่างเงี้ยยังไงก็ฟอกพี่เอากำไรมาจาก
เยอะจัด
คุณรับผิดชอบมันเองนะกติกายังไงเนี่ยคุณบอกกติกาเลย
ไหน
กติกาผมคือทีมผม3คนทีมคุณ2คนคุณเปลี่ยนคนได้
อ่ะ
ผมเป็นตัวหลักผมห้ามเปลี่ยน
อ่ะ
กลับไปตัดไอตัวแถมเปลี่ยนได้แค่นี้พอ
อ๋อคือตากับยูโรเปลี่ยนได้
ไอ้ตัดเปลี่ยนได้แต่ตัดไม่เปลี่ยนหรอกตัดกินเยอะ
อ๋อคือ2คนยูโรเปลี่ยนได้
ใช่ ใช่
ไอ้ที่ผมคือ2คน
คุณเปลี่ยนได้หมด
เปลี่ยนได้หมด
แต่ว่าคุณห้ามออกต้องเปลี่ยนคนนั้นแต่ไม่ใช่ว่ากินคำสองคำแล้วเปลี่ยนไม่ได้นะต้องนั่งอย่างน้อย5
อ่า
นาทีอันนี้เหลือแค่ก้างพอ
ไม่ใช่เดี๋ยวเขาแพ้มาแล้วนะ10
ว่าต้องรอย่อยจาก
กว่าครั้งนะ
ใช่
เขา
พี่มัน
ผมเลย
ยังกล้าท้าเราอีกเหรอ
นั่นแหละใช่ผมเลย
ต้องด้านนะเนี่ย
ไม่
ใช่ด้านมาก
เขาท้าเรา
เอาเหรออ้าวเขาท้าเหรอ
เขาผมอยู่เฉยๆ
อ๋อ
เขากินหมูกระทะอยู่แต่เขาบอกอยากจะแข่งอะไรก็ไม่รู้เขาท้าผมผมไม่อยู่เฉยๆ
ใช่
โอเค
แต่ผมมีคุณไง ผมมีคุณไง
<laughs> ไม่แล้วเลิกกินแล้ว
คุณเลิกกินแล้วเหรอ
เลิกเป็นหม่อมถนัดแดก
คุณแขวนหม่อมถนัดแดกแล้ว
เป็นหม่อมถนัดเด้าหม่อมถนัดเด้าแทน ต้องรีบมาเดือนพฤศจิกาเท่านั้นเพราะธันวาปิดแล้ว เจ๊งไงเฮียขาย
ผมกินทั้งโถเลย
ฮะ
ผมกินทั้งโถเลยพี่กินกลับไหมพี่กินข้าวไหม
โอเคไหมพร้อมยัง
ได้หมดผมได้หมด
อ่าดิ
ได้ทุกอย่าง เอาหัวออกมาเลยจะได้ งั้นพี่ยงผมนี้
เอาดิฟังด้วยเดี๋ยวคุณแพ้คุณมาโวยวายผมอีก1
นี่ไง
2เริ่ม
อันนี้เริ่มเลยใช่ไหม
เริ่มแล้ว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 
ยัดละ กรอบหมอบกู
น้ำทั้งหมดด้วยไหม
ไม่ บวย บวยใครเล่นด้วยแล้วไม่มีใครเล่นด้วยแล้วกินอย่างเงี้ย
มันจะเป็น หมดอะไรแต่นี่คืออันนี้เดี๋ยวหมดจานหนึ่งแล้วไหม
หมดจานหนึ่งอ่ะ
อ๋อหมูครับ
ไอ้กินโลกินโลจ้ากินโล
ได้
เดี๋ยวไม่มีอะไร
อร่อยเว้ย อันนี้คือแกงจืดลูกเงี้ย
เงาะ
เอาเงาะ หมูกรอบอร่อยป่ะ หมูกรอบดีมากเลยอ่ะ
ผัดผัก
10 อย่างใช่ไหม
10 อย่าง ดับไฟด้วยดับไฟ แล้วเนี่ยไม่เป็นไรใส่ไปเลย ใส่งั้นแหละ
ผัดมันเนื้อพี่หรอ
ข้าวผัดมันเนื้อ
กินกับข้าว อันนี้ออก
เราจะกินอย่างนั้นเนี่ย
หมดใจหมดทุกอย่างแล้วเนี่ย
อร่อยว่ะวะ
เหรอใช่
หอมเนื้อ
ไอ้พวกนี้คุณเป็นน้ำหลักเหรอ
มันคุณ
มันเชื่องเหรอ มันก็อร่อย
ปลาเขาก้างออกไปแล้วโคตรดี ดูมอมนะ
โค้ชนายเคยกินกุ้งแช่น้ำปลานายโอโมหิวไหม
เคยกินกับหมอแจ๊บไปแล้ว
เคยกินหรอไม่ น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยอร่อยกว่าเยอะ
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดหรอก
ชอบกว่าเยอะเลยพี่ มี
ไอ้ผมก่อนเลยฉ่ำมาก
หมูแดง
หมูแดง
นี่ฉันก็อร่อยอ่ะ
ไอ้ตาหมดไป5 จานแล้ว
เอาคลิปเงียบนะ
สามอย่างแล้ว
อันนี้คือข้าวผัดอะไรวะเนี่ย
รสยากไหม
เต็มปากเลยเต็มปาก
โอ้ยพี่หัวอีกโอ้โหของแท้
ไปหมดเลยพี่เหรอ โอ้
แล้วหมดปากก่อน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 
หมดปากหมดปากเอา หมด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 อาปาก
หัว
เปรี้ยวของเล่นเดี๋ยวเปรี้ยวขนมเอง
ตอนนี้
พี่นายฝากหยิบมาหน่อยเร็วตรงนี้หมดทุกอย่างแล้ว
ยำหน่อยอ่ะ
จานตัวเองมามามาหลับก่อน
สลับกันสลับกัน ก็ผัดโก้
ไปลุยพี่ลุยลุย
ต่อจากร้านพี่โอเลย
เจอของจริง
แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อนอย่าเพิ่งกิน เอาแนะนำตัวก่อนเพิ่งกิน
ต้องเลยนะ
กินเลยพี่กินเลย
ยายนี่เอกลักษณ์พี่วิทยาบ้าพลังฉีกเสื้อ
มาฉีกเสื้อเลย
จะดีเหรอตัวนี้ ใจเย็นๆมาครับอย่าอู้ดิอย่าถ่วงเวลา
ทำอะไรบ้างทำ TikTok ทำอะไรบ้างตัวนี้
อยู่
กินแล้ว
ทำอะไรบ้างผมไม่หยอดแล้ว
อย่าถ่วงเวลาครับอย่าถ่วงเวลาครับ
น้ำผมอยู่ไหนวะ หยุดเลย
หมดแล้วเนี่ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มันใหญ่กว่าที่ผายเลยว่ะ
แล้วแหละที่แพ้แหละ
ก็ดูให้กินจานดีๆกินอะไร
เอาเรื่อง
ทำอะไรเนี่ย
ก็แข่งนะ
มา
แข่งนะ
นี่คือแล้วหมดเลย มันกินยากเลยไปเล่นอีกแล้วด้วย
เกินเกิน มันจะอยู่เปิด
เป็นตัวฝั่งนี้มา
ได้
ซักมือกู
เขาเหลือเยอะเราเอาลูก อย่าไปกิน
ไปครับไปลุยลุย
นี่กินเหมือนกันเลย
โอสู้ตายโอสู้สู้ จะหมดแล้วหมดแล้วเนาะ
เยอะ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 
หมูจานใหญ่ดิ หมูจานใหญ่
มาเช้าหลงบ่พี่
โดดแต่นั้นหมดนะ ชีวิตมาพี่วิทย์มา พี่รู้ คุณกินหมดเปล่าเนี่ยเผ็ดจะตายนะ
ผักของนะ
มันไม่เหลือหรอก
ว่าเผ็ดครับ ผมกินเผ็ดครับ
อันนู้นหมดนะย้ำหมดจานนะแต่อันนี้ไม่หมดไม่เป็นไร
อะไรที่เขากินหมดอ่ะเขาก็จะบอกว่าหมดอะไรที่เขาไม่กินอ่ะเขาจะบอกไม่ต้องหมด
ไม่กินหมดแล้ว
โคตรอร่อยเลย
อร่อยดิ
หมดหน้าหมดหน้า
เฮ้ยเราน้ำนะตัวเนี้ย ดูแลน้ำเยอะหมดนะนั้นนะไอ้นั้นกำไว้น่ะไม่ได้นั้นอ่ะ
เดินสายไปบอลนะ
สบาย
แล้วไปที่ไหนมาพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไม่ไป
แล้ววันนี้ไปไหนมา
วันนี้เพิ่งบ้าคลิป
แล้วเมื่อวานอ่ะ
จะชวนน้องคุยกัน
แล้วอันนี้เป็นไงบ้าง
ดี
ดีไหมดีไหมดีไหมแล้วนี่ไงเป็นไงเป็นไง
บอกเลยทำอะไรผมไม่ได้คุณมาขัดสมาธิผม
จริงเหรอ อันนี้อย่ากินเยอะ
ผมค่อยๆ
ไม่ได้
เฮ้ยหมดแล้วว่ากากหมูจะหมดแล้วว่ะเนื้อกากหมูไอ้ หมูหัน
หมดอันนี้หมด
หมดแล้วครับ
อันนี้หมด
หมดแล้วครับเดี๋ยวจะกระดูกแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะก้างแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวก็กินมันกี่ชิ้นเองเว้ย
อร่อยนะกากหมู
ยำยังไม่กินเลยเว้ยยำยังไม่กินเลยเว้ย พี่ยงอ่ะกินผงชูรสไม่ได้ ผมจะรู้
ใช่
พี่เอามีบูลลี่นะ
คุณดูเจ้าของร้านดิ เจ้าของร้านก็กินเพิ่มไม่ได้เหมือนกัน
เป็นไงล่ะ
มาบ่อยก็เลยเป็นเหมือนเจ้าของร้านเลย
เรากินช้าๆได้นะเอ้ยขนมปังมาชิมหน่อยดิ ขนมปังอร่อยดีเลยดูยำนะดูยำนะ
ครับ
เดี๋ยวแค่นี้นะดูยำนะ
ไปครับไปครับหมดแล้ว
ดูยำนะ
เรากินแบบค่อยๆแล้ว
เดี๋ยวช่วยกิน
ลิ้มรสชาติแบบละเมียดละไม
ให้มีต้มเลยนะหมูหันนะ
คนเราไปเอา ของดีเข้ามา
อันนี้หมดแล้วโอ้โหเขาอุ้ยเยอะตายแล้วหน่อยไอ้ยำก็จะหมดแล้ว
ก็หมดแล้วไงกระดูก
แพ้หัวให้ก่อน
แล้วยังไง
ดุนหัวก่อนท้ายมาแล้ว ให้พี่เบ้เข้ามากินแทนแล้วหมดทุกอย่างอ่ะผมอ่ะ
ทีมคุณอ่ะกินทั้ง5คนทีมผมเนี่ยนั่งกินอยู่เนี่ย2คนเนี่ย
3คน
อ๋อ
3คนคุณเป็นนักกินระดับประเทศอะไรคุณไปแข่งกินระดับประเทศมานะ
จริงก็ปกตินะไม่ได้โกงอะไร
คุณไปแข่งนักกล้ามแบบว่าไปกินขนมปังกินอะไรผมยังดูติดตามอยู่ ที่เขาคัดออกคุณออกคนแรก
เฮ้ย รายการไหนวะ
ไม่พูดเล่น
คนละคนมาก
ไอ้นั่นไงที่คุณไปกินในขนมปังหรือกินอะไรน่ะ พวกนักแข่งระดับประเทศเขาอยู่ในระดับประเทศมาแล้วนะ
ก็ไปเชียร์นะ ตัวขาด
ตัวขาดก็จับขึ้นไปกิน
น้องว่างไหม ไม่เหรอ
นี่ชิ้นท้ายเนี่ยดูชิ้นท้ายเนี่ย
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่อิ่มเหรอ
เอ้ยกรรมการมาประกาศหน่อยดิใครเป็นฝ่ายชนะ
โอ้โห
ไม่เกี่ยวทีอ่ะไม่เกี่ยวที
กี่ที
น่าจะประมาณ23
23 นาที
22 นาทีนะเท่านี้
ก็เหลือเศษของใครขยำทิ้งไว้นะ
นี่ผมไม่เหลือแม้แต่เศษนะ
เอาพูดให้ช่องผมฟังหน่อยผมแพ้แล้วผมแพ้แล้ว พูดกันเดี๋ยว
ผมต้นโกงนะครับ
เพราะว่า5 คนกับ3 คนมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว
ไม่คุณเป็นนักแข่งผมเป็นคนธรรมดานักมวยกินไม่เยอะหรอกคุณบอกแล้ว
ไม่ก็ใช่ไง นักมวยกินไม่เยอะไงไอ้ที่เยอะคือเพื่อนนักมวย
ได้
ปิดช่องหน่อยปิดช่องหน่อยปิดช่องหน่อย ฝึกไว้คุณจะทำยูทูบนะปิดช่องหน่อย
คุ้มโคตรคุ้ม 2,500 ได้มาประมาณ 45 อย่างครับผม
ไม่10 อย่าง
ได้มา 10 อย่างเซตนี้ 2,500 เซตครอบครัวครับพาเมียลูกเมียน้อยเมียหลวงผมผัวหลวงมาได้หมดเลยครับผม
ชุด 5,000 เลย
ตามใจปรารถนาครับผม
มาเยอะขนาดชุด 5,000
มีชุด 5,000 ก็มีแต่วันนี้เราเอามา 2,500 มา 2 เซต ไปครับผม
ไอ้บอลคือทำอย่างนี้คือบอกว่าพี่อย่าพูดมาก
ปัดยุงปัดยุง
เอาจริงวะเนี่ย
อันนี้คือ จริง
เงียบเลยเมื่อกี้
อันนี้สัญญาว่าเราทำอย่างนี้คือแบบว่า
ไม่คุณ มันกินเสร็จแล้วคุณต้องตัดจบเลยอย่าลืมกดถูกใจกด
อยู่ได้แล้ว
subscribe กดแชร์กับช่อง
เหรอ
จริงแล้วเปิดไมค์ปิดไมค์
ซ้อม
ซ้อม
ไปครับผมคลิปหน้าเจอกันครับผมตอนนี้อย่าลืมกดถูกใจกดหัวใจกดคอมเมนต์กดหัวใจกดโป๊ะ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  กดอะไรวะไปไป ปิดคลิป
เหนื่อยใจ
พูดมากเลยวะ
อยู่ทีมผมเหรอเนี่ย
พูดมากวะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับทุกคนขอบ